จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆเด็กสาวที่สุดแสนจะธรรมดาดันไปมีพลัง cosmic อย่างซูเปอร์ฮีโร่และเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรกันต่อไปชมกันได้เลยใน Ms. Marvel เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับกัมมาลาขานเด็กสาวยูทูบเบอร์ที่เธอเป็นติ่งกัปตันมาเวลแบบของจริง ถึงขนาดมีchannel เอาไว้อวยพวกเขาโดยเฉพาะ เธอก็มักจะเพ้อฝันไปกับจินตนาการของเธออยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าเธอเป็นเด็กสาวที่ขี้มโนเก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ วันนี้เธอตั้งใจจะมาสอบใบขับขี่ เพื่อหวังจะใช้ไปช่วยงานแต่งของพี่ชายของเธออามี เริ่มมาก็มั่นใจเลยว่าจะผ่านแบบชิวๆน้องกำลังของเราก็เหยียบสมิธไปเลยสิคะ แต่มันก็ดันไปแดกกันชนหน้าของรถคันข้างหลังซะงั้น เรียกได้ว่าตอนนี้น้องกำลังของเราดวงซวยใช่ไหม ครูฝึกเห็นอย่างนั้นก็คงให้ผ่านอยู่หรอก แต่เดี๋ยวนั่นรถตูไม่ใช่เหรอ แล้วทีนี้ตูจะกลับบ้านยังไงเนี่ย ตอนนั้นพ่อแม่ก็มาโบยกับครูฝึกกันใหญ่ บอกนี่ตูสอนลูกขับรถมากับมือเลยนะเว้ย ไม่มีทางที่ลูกตูจะสอบไม่ผ่าน มึงต้องแกล้งลูกกูแน่ๆเลยใช่ไหมไอ้แวน ครูฝึกก็บอกนี่รถตู้พังแถมยังต้องเดินกลับบ้านเองอีก นี่มึงยังจะให้ลูกมึงสอบผ่านอยู่อีกเหรอ หลังจากนั้นกามาลาก็กลับมาที่โรงเรียน ก็ได้พบกับไอ้บรูโน่เพื่อนสนิทของเธอ มันพนันกับเพื่อนไว้ว่าเช้านี้เธอจะต้องสอบผ่านแน่ๆ ดูเหมือนว่ามึงจะคิดผิดแล้วล่ะไอ้บรูโน่ มันบอกงั้นถ้ามึงไม่มีใบขับขี่ เราก็คงอดไปงานอเวนเจอร์คอนกามาลาก็บอกว่าไม่จับบรูโน่ยังไงเราก็ต้องไปงานนี้ให้ได้ เราจะต้องไปเฉิดฉายในงานด้วยกันนะเพื่อน ระหว่างไปเข้าคลาสเรียนเธอก็ได้พบกับอีโซอีอดีตเพื่อนที่ตอนนี้กลายเป็นสาวสวยเลิศเชิดหญิงไปซะแล้ว แต่ไม่ทันที่จะได้คุยอะไรไปมากกว่านี้ ตอนนั้นก็ได้มีเสียงตามสายมาจากครูวิลสัน ที่ดูเหมือนจะเป็นครูเพื่อนสาว ที่คอยให้คำปรึกษาพวกเธออยู่บ่อยๆ ครูวิลสันเรียกเธอไปพบแล้วก็บอกว่าครูรู้ว่าความฝันมันเป็นเรื่องสนุก แต่ตอนนี้ครูอยากให้มึงเลิกฟุ้งซ่านและโฟกัสเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองได้แล้ว หลังเลิกเรียนมันก็มาหาไอ้บรูโน่ที่ร้านบ่นบอกให้กูสาววางแผนมาอย่างดิบดีทั้งเรื่องการสอบใบขับขี่ให้ผ่าน เพื่อที่จะมีโอกาสว้าไปเที่ยวงานอเวนเจอร์คอนกันแบบจุกๆ แต่ไอ้บรูโน่ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเพื่อน ครั้งหน้ามันยังมีกัมบาลาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ เราจะต้องไปงานนี้ให้ได้ เพราะมันจะไม่มีอเวนเจอร์คอนครั้งแรกเป็นครั้งที่ 2 อีกแล้วบรูโน่ก็บอกเอองั้นมึงก็ต้องขอแม่มึงให้ได้กามาลากลับมาถึงบ้านก็มานอนเล่นเปิดทีวีดู แม่ก็ถามโรงเรียนเป็นไงบ้างลูก ก่อนจะเอากล่องพัสดุจากนามิย่าของเธอมาให้ เธอบอกเรื่อยๆค่ะครูให้หนูวางแผนอนาคตทั้งชีวิตภายใน 4 วัน จากนั้นเธอก็เปิดกล่องสุ่มดู พบว่ากล่องนี้มันเกลือชัดๆแต่เธอก็ไปสะดุดตากับของชิ้นสุดท้าย ดูท่าจะเป็นกำไลตีบวก10เธอก็ถามแม่แม่นี่มันกำไลอะไรล่ะคะ แม่เธอเห็นสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องแล้วบอกว่าไอ้นั่นมันก็แค่ขยะ พร้อมกับให้พี่ชายของเธออามี เอาของพวกนั้นไปเก็บที่ห้องใต้หลังคาซะ เพราะว่าเธอจะพากัมมาลาไปทำธุระข้างนอก ทั้งสองก็ไปซื้อของข้างนอกตามภาษาแม่ลูก จนไปถึงร้านซาอีทแฟชั่น เธอให้กัมมาลาไปลองชุดไว้สำหรับงานแต่งของพี่ชาย ตอนนั้นแม่มันก็ไปเจอกับไอ้ป้าข้างบ้าน พวกเขาก็พากันเมาท์มอยตามภาษาป้าป้า อีป้านั้นก็บอกว่าเธอได้ข่าวของนางฟาติมาหรือเปล่า ตอนนี้ฉันได้ยินว่ามันถอนหมั้นแล้ว นางบอกจะบินไปตระเวนเที่ยวที่ยุโรปเพื่อค้นหาตัวเองกามาลาก็บอกว่าน่าอิจฉาชะมัด อยากทำอะไรก็ได้ทำ แต่พวกป้าป้าก็บอกจะไปค้นหาตัวเองให้มันได้อะไร ได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้แต่งงานน่ะเหรอ อีกอย่างฉันไปรู้มาว่านางไประเรกระเรกับหนุ่มที่เบลเยียมอีกด้วย เรื่องนี้มันฉาวโฉ่ชะมัด ดูเหมือนว่าพวกผู้ใหญ่จะมีความคิดแบบโบราณโบราณ ต่างจากน้องกัมมาลาของเราที่มีความเป็นตัวเองสูง และการที่เธอมีความคิดที่แปลกจากครอบครัว นั่นก็ทำให้พ่อแม่รู้สึกเป็นห่วงเธอเป็นพิเศษ ชนิดที่ว่าจะทำอะไรก็ต้องขออนุมัติจากพ่อแม่เธอก่อน เย็นนั้นเธอกลับมาถึงบ้านก็ได้พบกับไอ้บรูโน่ บรูโน่มันมาติดตั้ง Home Smart ซูซูให้กับพ่อของกามาลา แล้วอีกอย่างมันมาจี้ให้กามาลาขอแม่ซะ ไม่งั้นมึงอดไปแน่ หลังจากบรูโน่กลับไป เธอก็ใช้จังหวะนั้น ขอแม่ไปงานอเวนเจอร์คอน แต่ดูเหมือนว่าพ่อแม่เธอจะไม่เข้าใจ บอกนี่ลูกจะขอไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนใช่ไหมเนี่ย เธอไม่อยากให้กามาลาไปใส่ชุดรัดรูปพวกนั้น แต่กามาลาก็บอกโอ๊ยอธิบายตั้งนานแม่ไม่เข้าใจ นี่ถ้าเป็นพี่ขอคงให้ไปง่ายๆเลยละสิ เธอก็เลยขึ้นมางอนคนเดียวบนห้อง พี่มันเห็นอย่างนั้นก็ขึ้นมาปลอบ บอกเดี๋ยวพี่คุยให้เองไงน้อง กัมมาลาก็ดีใจมากบอกขอบคุณมากค่ะอีพี่ เช้าต่อมากัมมาลาก็มาเตรียมชุดคอสเพลย์เพื่อไปงาน แต่แล้วแม่เธอก็มาบอกข่าวดี ว่าเธอรู้เรื่องปาร์ตี้อเวนเจอร์จากพี่ชายแล้ว ถึงมันจะทำให้วอกแวกจากการเรียนไปบ้าง แต่สรุปแล้วเราให้ลูกไปได้ โดยมีเงื่อนไขคือให้พ่อขับรถไปส่งและจะเข้าไปในงานด้วย แล้วไหนๆลูกจะแต่งตัวไปงานนี้ เราก็มีเซอร์ไพรส์มาให้ลูก พอมันก็โผล่ออกมาในชุดฮักเป็นไงล่ะลูก ชุดฮักใหญ่ฮักเล็กไอเดียเจ๋งปะล่ะมันต้องออกมาน่ารักมากแน่ๆ กัมมาลาเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับหน้าเจือน ชุดอะไรวะเนี่ยเสลอชะมัด กัมมาลาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดออกไป แต่ไม่ทันแล้วพ่อแม่มาเสียใจเป็นอย่างมาก งั้นก็ไม่ต้องไปกันแล้ว แม่จะไม่ยอมให้ลูกใส่ชุดรัดๆเหมือนเด็กผู้หญิงคนอื่นแน่ คืนนั้นเธอก็บอกไอ้บรูโน่ว่ารหัสแดงชิบหายแล้วเพื่อน ฉันทำทุกอย่างให้มันแย่ลงไปหมด บรูโน่ก็บอกว่างั้น10 นาทีเจอกันที่เดิม เธอก็มาระบายให้ไอ้บรูโน่ฟัง ว่าแม่ของเธออาจพูดถูกก็ได้ ฉันคงหมกมุ่นมากไปกับงาน fan art กับการทำชุด และความคิดติดแหงกอยู่ในโลกเพ้อฝัน ใครจะไปรู้ว่ายายเด็กแขกจากเจอร์ซีย์จะสามารถช่วยโลกได้ ไอ้บรูโน่ก็บอกว่าแล้วทำไมจะไปได้ล่ะ เธอคือกัมมาลาข่าน ถ้าอยากจะช่วยโลกก็แค่ออกไปช่วย มันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ก่อนจะโชว์ถุงมือโปรตอนสุดเฟี้ยวให้เธอดู เช้าต่อมาเธอก็มาเรียนตามปกติ เธอก็ได้ปิ๊งไอเดียหนีเที่ยวขึ้นมาได้ ถ้าออกจากบ้านไปอเวนเจอร์คอนไม่ได้ ก็ไปโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้าน ไอ้บรูโน่ก็งงนี่มึงหลอนสเลอปี้ปะเนี่ย พูดอะไรกูไม่เข้าใจกามาลาก็บอกว่ามึงทำระบบ smart home ให้พ่อกู ฉะนั้นนายก็เหมือนกับแฝงตัวอยู่ในบ้าน เริ่มด้วย 5:49 ฉันจะขอขึ้นตัวไปห้องนอน หลังจากนั้น 5:55 ฉันจะใส่ชุดกัปตันมาเวลสุดเฟี้ยวและแอบหนีออกจากบ้าน โดยที่ไม่ให้ใครรู้ แล้วถ้าพ่อแม่จะเข้ามาในห้องของเธอก็จะเป็นหน้าที่ของนายกับระบบซูลูที่จะคอยขัดขวางไม่ให้เข้ามาในห้อง 6:30 เราจะซิ่งจักรยานและโดดลงบนรถบัส จากนั้นเรามีเวลา1ชั่วโมงให้รีบสนุกไปกับงานอเวนเจอร์คอน พอถึง2ทุ่มก็ขึ้นประกวดและเล่าโมงกลับบ้านแบบเฟี้ยวๆ ไอ้บรูโน่ก็บอกสรุปแล้วแผนมึงก็แค่หนีขึ้นรถบัสไปเที่ยว แต่ก่อนจะไปคือชุดมึงต้องเสร็จก่อน โจทย์คือเราต้องใส่ความเป็นตัวเองลงไปในชุดกามาลาก็คิดได้เลยจะขึ้นไปเอากำไลตีบวก10ที่ห้องใต้หลังคา พอถึงวันจริงก็ไม่เป็นไปตามที่เธอคิดสักเท่าไหร่ เริ่มด้วยการโดดออกจากห้องแบบสุดเฟี้ยว ตามมาด้วยการขึ้นรถบัสทันแต่ดันลืมจักรยาน พอมาถึงงานพวกเขาก็มาสนุกกันอย่างสุดเหวี่ยง และเวลาประกวดก็มาถึง พวกเขาก็ได้พบกับอีโซอี วันนี้มันก็มาคอสเพลย์เป็นกัปตันมาเวลเหมือนกัน ส่วนกามาลาก็ไปเตรียมตัวในห้องน้ำ หยิบถุงมือโปรตอนออกมาแต่ดันลืม ตอนนั้นมันก็ไม่มีเวลาแล้ว มีแต่กำไลตีบวกเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้เธอเปล่งประกายขึ้นมาได้ ตอนนั้นเธอใส่กำไลก็รู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่าง ที่ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเธอ จากนั้นจิตของเธอก็หลุดไปในมิติอื่น ก่อนจะขึ้นไปบนเวที ด้วยแสงจากแฟลชของกล้องมันทำให้กำมลาใช้พลังโดยไม่รู้ตัว เธอเหวี่ยงไปมาเพื่อหวังที่จะให้พลังนี้มันหมดไป แต่ก็พลาดดันไปโดนหัวแอนท์แมนในงานซะงั้นทำให้มันหลุดกระเด็นไปโดนกับเสาสลิงที่ยึดค้อนยักษ์ของทออยู่ก็ขาดลง และนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้โซอี้โดนหวดเข้าอย่างจังติดไปกับค้อน ก่อนที่จะตกลงมากำมลาก็ใช้พลังของเธอยืดมือเข้าไปรับได้ทัน หลังจากนั้นกำมลากับบรูโน่ก็พากันหนีออกมาจากงานจนมาถึงบ้าน ตอนนั้นเธอปีนขึ้นมาบนห้องก็เผยใช้พลังอีกแล้ว เมื่อเธอขึ้นมาบนห้องก็พบว่าแม่ของเธอนั้นรออยู่นานแล้ว เธอถามว่าลูกไปไหนมาทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ แม่จะบอกให้นะว่าคนที่เพ้อฝันแบบนาบีจะเป็นยังไง ลูกอยากเป็นคนดีอย่างที่เราเลี้ยงมา หรือเป็นพวกที่บ้าพลังคอสมิกไปวันๆ ถึงเวลาที่จะหยุดเรื่องเพ้อฝันพวกนี้แล้วกัมมาลา จากนั้นแม่เธอก็เดินออกไปจากห้องกัมมาลาก็นอนคิดเรื่องที่แม่พูด พร้อมกับตื่นเต้นกับพลังของเธอที่ตื่นขึ้น ดูเหมือนว่าหลังจากการที่เธอใช้พลังที่งาน Avenger Con เธอจะถูกหมายหัวจากหน่วย Damage Control ไปซะแล้ว และ EP 1 ของ Ms. Marvel ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โคตรspoilด้วยนะครับ
Yeet, yeet, skirt, yeet, yeet, skirt, skirt, roll up, yeet, drop that, yeet, skirt that, yeet, pop that, yeet, hey, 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 hey. You never loved me, Mom, but I needed you, whoa, yeah. Oh, no!